สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธที่ YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วันนี้มาถึงคิวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับ หลายท่านจะถามว่าเวลาดูดวงดูอย่างไร เรายึดลัคนาเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ใช้ราศีในการรับฟังรับชมก่อนก็ได้นะครับ มาถึงคิวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภในห่วงช่วงเวลานี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังอยู่ สองสาม ประการนะครับ ดวงชะตายังทำมุมที่ไม่ค่อยดีอยู่นะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นตกมรณะร่วมกับพระเสาร์อันเป็นคู่ศัตรูย่อมแปลว่าตัวท่านเองมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังหรือสูญเสียนะครับ สิ่งของอันเป็นที่รักขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวของเครื่องใช้หรือแฟนนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ห่างกันเลิกกัน อันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึง หลายท่านบอกอาจารย์ครับ ดาวพระพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาต้องได้เจอคู่ครองที่ดีสิครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมว่าดาวพระพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตามาจากเจ้าเรือนมรณะ และที่สำคัญนั้นดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวคาดของท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือปัสสาวะเกณฑ์สัตว์สีเท้า อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสุขภาพของท่านเองเนี่ยย่อมมีปัญหาอย่างแน่นอน ขอให้ระมัดระวังรวมไปถึงนะครับคู่ครองคนรักเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีเล็งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะ แปลว่าตัวท่านเองต้อง ดูแลสุขภาพของคนรักด้วย เขาอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถามว่าเรื่องของแฟนนั้นนะครับ ก็ถือว่าถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยรีบไปหาหมอรีบไปเช็คตามอาการนะครับ จะรักษาได้หายทันท่วงทีแน่นอน เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่ง แพทย์นะครับ ก็สามารถที่จะรักษาหายได้ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ดูแลรักษาในช่วงช่วงเวลานี้อาจจะอันตรายนิดนึง เพราะว่าดาวปัตตนิโคจรอยู่ในเรือนวินาศ แปลว่าคู่ครอง หรือความรักอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยและไม่รักษาตอนนี้อาจที่จะมีเกณฑ์นะครับ อันตรายนิดนึง แต่ถ้าเกิดรักษาตาม เกณฑ์ตามคำแนะนำของหมอ รับรองได้ว่าจะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่มีอันตรายใดๆครับ เพราะพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาจักรเล็งดวงชะตา ท่านจะได้หมอที่เก่งมีความรู้ความสามารถนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดท่านใดที่ยังโสดอยู่เพิ่งจะเจอคู่ครองในช่วงช่วงเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์แอบคบ แอบคุยกันเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังนะครับ ค่อยๆศึกษาดูใจกันอย่ารีบตกลงปรงใจ เพราะเรือนวินาศอาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้น หรือการถูกหลอกถูกลวงกันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการเงินนั้น ช่วงนี้ยังไม่ถือว่ามีอะไรน่าห่วง เพราะว่าดาวการเงินกับการลงทุนของท่านอยู่ในเรือนการงานนะครับ ก็ถือว่าการลงทุนและการเงินของท่านลงทุนในกิจการ เปิดในกิจการสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของ จะถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีจะได้ผลกำไรได้เงินตอบแทนอย่างมากนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆ แต่สิ่งที่ต้องกังวลนั้นก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพ พันห้าร้อยหกสิบสอง พระราหูโคจรอยู่ในเรือนการเงินอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินได้เยอะขึ้นบ้างในช่วงช่วงเวลาสิ้นเดือนนั้นนะครับก็ขอให้ระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีมิมีอะไรน่าเป็นห่วงถ้าหากผ่านการวางแผนไปแล้วเพราะพฤหัสบดีเล็งดวงชะตานั้นนะครับเป็นมหาจักรแปลว่าฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นแปลว่าการวางแผนของท่านผ่านการคิดการอ่านมองหลายๆมุมหลายๆมิติแล้วนะครับค่อยลงทุนวางแผนเรื่องการเงินอย่างนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับต่อมานะครับในเรื่องของดาวการงานของชาวราศีพฤษภโดยตรงก็คือพระราหูนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะต้อง ดูกันดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ลงทุนมากแต่ถ้าหากท่านใดบอกอาจารย์ครับช่วงนี้ผมจะขยายกิจการเรื่องการเงินมีปัญหากลัวลงทุนไม่ได้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์การใช้เงินอยู่แล้วถ้าท่านที่ทำช่วงนี้แต่ว่าเข้าดวงของท่านโดยตรงเป็นการแก้ไปในตัวอยู่แล้วครับลงทุนขยายสาขาลงทุนเปิดกิจการต้องใช้เงินมากในเดือนนี้ต้นเดือนก็ตรุษจีนต้องแจกอั่งเปาปลายเดือนจะลงทุนอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีปัญหาใดๆก็ถือว่าลงทุนลุยได้เลยนะครับแต่จะอันตรายอย่างเดียวก็คือเนื่องจากว่าดาวอังคารกับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนวินาศอาจจะมีการ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันกันเกิดขึ้นบ้างบางประการแล้วคนถามว่าอาจารย์แล้วเกิดเรื่องร้ายหรือเรื่องดีอันนี้อยู่ที่พื้นดวงชะตาของท่านต้องมาตรวจพื้นดวงชะตาแบบละเอียดเจาะลึกเป็นรายบุคคลกันอีกทีนะครับแต่ในภาพกว้างเนี่ยจะส่งผลในลักษณะแบบนี้นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรียนโหราศาสตร์กับผมนะครับผมเปิดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวพระรามเก้านะครับตอนนี้รีบกันหน่อยนะครับเพราะใกล้จะเต็มแล้วนะครับ คนที่ไม่มีพื้นฐานสามารถเรียนแล้วเข้าใจได้เลยนะครับสองวันนี้เรียนจบสามารถดูดวงตนเองเป็นอย่างแน่นอนนะครับรับประกันการันตีนะครับเพราะว่าหลักสูตรของผมนั้น ได้ให้ท่านอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริดูแล้วนะครับหลักสูตรจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานเกินสิบปีนะครับได้คิดค้นรวบรวมตำราเพื่อที่ให้ท่านได้ฟังแล้วเข้าใจได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจเรียนโหราศาสตร์รวมไปถึงอยากจะให้ผมพยากรณ์เป็นการส่วนตัว หรือกำหนดพระฤกษ์อันเป็นมงคลนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก สาม สอง สาม หก หก นะครับเน้นย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก สาม สอง สาม หก หก นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ